ขออนุญาตอ่านคำถามต่อไปนะคะ นั่งสมาธิ มีนิมิตเสียงแก้วิธีไหนครับ
มีนิมิตเสียงแล้วก็สักแต่ว่าอย่าไปตามมันเพราะว่าเราก็โดนมาแล้วเนาะ ยิ่งหวยนี่ยิ่งแม่นเลยนะอย่าไปหลงนะใหม่ๆมันจะถูกนะหลังๆมามันจะบังคับเรา ไอ้นิมิตเสียงนี่นะมันจะบอกเลยเธออย่าไปทำสมาธินะโอ้ยเธอเป็นอรหันต์แล้วเป็นอรหันต์วันละร้อยรอบก็มี <laughs> เธอเป็นอริยบุคคลแล้วภาพใหม่ๆมันจะแม่นมากไอ้นิมิตเสียงเนี่ยนั่งสมาธิแป๊บเดียวมาเลยมาคุยกันเลย ไม่รู้อ่ะมามามาคุยกันเลยมาสนทนากันเลยนะ หวยเนี่ยยิ่งแม่นนะใครตั้งใจในการปฏิบัติหรือตั้งใจเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยทำสมาธิสงบบ้างไม่สงบบ้างช่วงนี้แหละนิมิตเสียงมันจะมายิ่งอานาปานสติก็มีนะเราจะบอกให้ มีเร็วด้วยนิมิตเสียงเนี่ยนะนิมิตเสียงก็นิมิตกลิ่นนะกลิ่นนี่โอ้ยนู่น แปดบ้านมันยังได้กลิ่นเลยนะหรือเพื่อนกำลังจะมาเนี่ยมันจะได้กลิ่นก่อน อ่า นิมิตเสียงก็ดีนะเพื่อนกำลังจะมาหรือไปไหนก็เกิดอุบัติเหตุนี่มันจะมากระซิบบอกเนี่ยนั่นแหละเขานิมิตเสียง อ่าแม่นแม่นใหม่ๆมันจะแม่น อ่าแม่นแม่นมันจะแม่นนะถ้าเราเนี่ยไป มันเป็นการพิสูจน์ เป็นพิสูจน์ของเหล่าเทวดาที่เราเขาเหล่านั้นเขาจะมากราบเราน่ะกราบนักประพฤติปฏิบัติธรรมหรือกราบพระภิกขุเนี่ยกราบพระสงฆ์เนี่ย เราได้ไปฟังธรรมครูบาอาจารย์มาก่อนนะถ้างั้นเราก็โอ้แย่เหมือนกันนะโอ้จะ ท่านบอกว่าผู้ใดเนี่ยปรารถนาเส้นทางดำเนินเข้าสู่ความดับทุกข์หรือมรรคผลนิพพานเนี่ยระวังมันจะถูกทดสอบทั้งนั้นเพราะว่าเราเทวเทวดาทั้งหลายเขาจะมากราบอาศัย มากราบ มากราบผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะเขาจะมากราบแล้วเขาจะทดสอบ เอาหวยนั่นแหละมาให้ ระวังดีๆนะปฏิบัติธรรมนะถ้าเอาหวยมาให้แล้วพากันไปซื้อหรือพากันไปบอกเนี่ยเตรียมตัวเก๊งนะ การประพฤติปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้าเนาะ เนาะก็อยู่อย่างนั้นแหละเนาะ นิมิตเสียงก็สักแต่ว่าเลยอย่าไปสนใจสักแต่ว่ากลับมารู้ลมรู้กายอย่ามันก็คลายลงไปเองอย่าไปไหลไปกับสภาวะนั้น ถ้ามันมันมันแก้ไม่ได้เพราะคุณไหลเกิดความพอใจในในสิ่งเหล่านั้น มันมีรสอร่อยอยู่โอ้ทำไมมันมีเสียงอย่างนั้นอย่างนี้เสียงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่หยุดสักที อ่าสุดท้ายแล้วก็เพี้ยนเนาะ ปิดสวิตช์ไม่เป็นอย่าเพี้ยนนะให้กลับมารู้ลมรู้กายธรรมดาละนันทิแหละละไปเลยแสดงว่ามันเพลินแล้วนิมิตเสียงขึ้นนะจิตไม่ได้อยู่กับลมหายใจแล้วจิตมันไปสู่กับสภาวะเสียงนั้นแล้วแสดงว่าคุณส่งจิตออกนอกกลับมารู้ลมไวๆแค่นั้นเองเนาะมีคำถามอะไรอีกไหม